ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พามาเก็บ เขาเรียกว่าผลอินทผลัมนะครับ สดๆเลยนะครับ สูงมากครับ มันจะมีลูกเน่านะครับ ลูกมันเน่าเนี่ย กับลูกที่ยังไม่สุกนะครับ ซื้อกินก็ไม่ภูมิใจเท่าปลูกเองนะครับ อันนี้เลือกผลที่มันสุกเก็บก่อน
นี่ตัด
หืม โบตันมันยังบ่สุก เลือกเอาตัวที่มัน สุกซื่อๆบ่ได้เอา บ่ได้ตัด มันสุกสิเบิดแล้วนี่ ตัวนี้พันธุ์อะไรไม่ไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆต้องเอาไปทำให้มันกินแห้งนะครับ อันมันจะมีรสฝาดนิดนึงนะครับ ไม่เคยปลูกนะครับ ต้นนี้อายุอานามก็ สิบกว่าปีนะครับ มันจะลำบากนิดนึง ทั้งเก็บ แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ นะครับ มีหนึ่ง เห็นไหมครับ เอ่อ สองนะครับ ฝั่งนี้จะมี สามสี่นะครับ มีสี่ทลายนะครับ ขึ้นหลังคานะครับ อันนั้นฟาร์มผักนะครับ ปลูกต้องได้กินทุกอย่างนะครับ อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับ อันนี้ยังใส่ชุดทำงานมาเลยนะครับ เฮ้ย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  พ่อจะด่าไหมเนี่ย สังกะสีพังหมดนะ บางลูกมันก็จะเริ่มแบบเริ่มเน่านะครับ ถ้าเราไม่เก็บเนี่ย วันนี้วันนี้จะเก็บแค่ ตัวนี้นะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่ อีก อีกสามสาม สามทลายนะครับ ปกติครับเขาปลูก อ่า สามปีสามปีก็ได้กินนะครับ แต่นี่ สิบปีครับ ดูต้นเลยครับ ความสูงนะครับ ใครขอซื้อไม่ขายนะครับ ความภาคภูมิใจนะครับ ตัวที่มันคล้ายๆมันเหมือนจะเน่าเนี่ย เหมือนเหล้าเลย เหมือนมันหมักมาแล้ว นุ่มเหงื่อ ร้อนมากนะครับ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ มันมีแค่นี้จริงๆ บางอันก็ยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับ นานๆครั้งขึ้นมาครับ เอา เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ นะครับ ที่แรกเราห่อนะ ห่อใช้กระสอบห่อนะ พังหมด สังกะสี ขาเริ่มสั่นแล้ว อ่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามเพจนะครับ ป๊อบคอร์นนอนนานะครับ ในช่อง YouTube ก็มีนะครับ เพจ Facebook ก็มีนะครับ ถ้าอยากเห็นอะไรหวาดเสียวแบบนี้บ่อยๆนะครับ เก็บ เก็บให้หมด ให้หมด เหลืองนิดเดียวก็เอานะครับ เพราะเราไม่ค่อยได้ขึ้นมาโอ้เยอะ เยอะแล้ว เยอะแล้ว จะเต็มถุงแล้ว ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พอดีผมจะลง ไม่มีใครถือมือถือให้นะครับ ไม่มีใครกล้าขึ้นมาด้วย ครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามเพจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ป๊อบคอร์นนอนนานะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนกับต้นอินทผลัม สิบปีนะครับ เพิ่งได้กินนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ